แต่ถ้าเกิดเราขยันไม่ถูกที่เนี่ย บางทีเราทำจน generation ที่สามแล้วยังไม่เจอความร่ำรวยเลยนะครับ
โอ้นี่เราทำจนเหนื่อยแล้วยังไม่เจอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนต้องบอกเลยนะครับว่าที่ผมเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ตัวผมเองเนี่ยเป็นเป็นเจ้าของบริษัทวันนี้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเป็นประธานบริษัท จริงๆเป็นคนขี้เกียจนะครับ อ้าวท่านประธานท่านประธานเป็นคนขี้เกียจแล้วทำไมท่านประธานประสบความสำเร็จ เป็นคนขี้เกียจหมายความว่าไม่ต้องการทำงานนานแล้วประสบความสำเร็จอะ อยากจะทำงานที่แบบคิดแล้วลงมือทำ ใช้เวลาสักช่วงหนึ่งแล้วเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตคิดแบบนี้ และสิ่งหนึ่งก็คือว่าเหมือนวันนี้เนี่ยเราเราพอเราเข้ามาใน ตลาดเครือข่ายขายตรงเราจับประเด็นได้ว่าแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ ขี้เกียจทำงานตลอดชีวิตเลยต้องวิ่งเข้ามาในธุรกิจเครือข่าย แล้วก็ค้นพบด้วยว่าที่เรามีรายได้หลักร้อยล้านเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ย ชวนคนน้อยมากเลย เอาแต่ทำไมชวนคนน้อยแล้วทำไมสำเร็จเยอะอยากรู้ไหมล่ะ
อยาก
แต่ถ้าเกิดธุรกิจเครือข่ายบอกว่าต้องชวนคนมากไล่ล่ากันทั้งจังหวัดคนตั้งแต่เย็นจดเช้าเช้าจดค่ำค่ำไปอีกหนึ่งเดือนสามเดือนวิ่งหาคนตลอดเวลา เรามีเวลาวันละกี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
คิดว่าเราจะมีเวลาไป ไปหาคนได้สักกี่คนครับผมถามหน่อย คิดเหมือนผมไหมครับ
เหมือน
แต่ถ้าเกิดธุรกิจเครือข่ายแค่เจอคนที่เอาด้วยไม่กี่คนหนึ่งถึงสองคนชีวิตเปลี่ยนเอาไหม
เอา
เอาค่ะ
ตบมือครับ ผมจับประเด็นได้เสร็จปุ๊บผมเช็คคนเลย ว่าคนที่ผมจะนำมาร่วมทีมเนี่ยผมจะเลือกแบบนี้ครับง่ายๆครับ เงินมีมากมีน้อยไม่สำคัญสำคัญที่ mindset ก่อน ถ้าวันนี้ไม่มีเงินแต่มีใจสู้ไหวไหมครับ
ไหว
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 ถ้าวันนี้เป็นคนที่ดูแล้วเงินก็ไม่ได้เยอะมีหนี้มีสินแต่ขยันอยู่ไหวไหมครับ
ไหว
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 แต่ถ้าเกิดเช้าชามเย็นชามไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตล่องลอยไปเรื่อยๆถามว่าจะไปไหนไม่รู้ตอนเที่ยงจะไปไหนก็ไม่รู้และตอนเย็นน่ะยังไม่ได้คิด ถ้าแบบนี้เรามีเพื่อนแบบนี้ยุ่งไหมครับ
อยู่
ยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นพอผมจับประเด็นได้ว่าแผนไบนารี่ถ้าสร้างแค่ข้างละคนเจอเพชรข้างขวาเจอเพชรข้างซ้ายเจอเพชรไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนขององค์กรเรารวยได้ เพราะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมเนี่ยคิดต่างจากคนอื่นคนอื่นบอกต้องหาคนเยอะถ้าผมจะทำให้สำเร็จผมจะหาคนไม่เยอะ แต่ผมจะหาคนแบบไหนครับ ผมจะหาคนที่ใช่และชัด คนที่ใช่นี่ชัดเจนไหมฮะ มีเป้าหมายมีระเบียบวินัยมีการกำหนดมีการวางแผนมีการโคสับกันมีการ create งานพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราอยากได้คนแบบนี้ไม่เยอะหรอกครับ เพราะธุรกิจเครือข่ายมันหนึ่งเป็นสอง สองเป็น
สี่
สี่ สี่เป็นแปด
แปด
แปดเป็นสิบหก
สิบหก
สิบหกเป็นสามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสองเป็น
หกสิบสี่
ลองคูณไปเรื่อยๆสิครับ จำนวนคนเนี่ย เราหาไม่กี่คนแต่องค์กรผมโตไปเป็นล้านล้านนะครับ เห็นภาพไหมครับ วันนี้เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับชีวิตที่ประสบความสำเร็จคือชีวิตที่เราใช้ในแต่ละวัน แต่เราต้องจับประเด็นให้ออกครับอย่างวันนี้เนี่ย เรานั่งรถมาจากกรุงเทพเราขับรถมาเรามากับทีมงานกับผู้นำ ถ้ารถเสีย ผมต้องลงไปซ่อมเองไหมครับ
ไม่ต้อง
ผมไม่มีความรู้เรื่องรถยนต์เลยครับ ถ้าสมมติรถเสียผมตามใครครับ
ช่างซ่อม
ตามช่างง่ายไหม
ง่าย
ช่างทำเร็วๆไหม
เร็วค่ะ
เร็ว
ทำไมเขาถึงทำได้เพราะเขารู้ว่าเขาจะแก้ปัญหายังไง แต่ถ้าเกิดวันนี้รถเสียผมถามหมอที่โรงพยาบาลที่จังหวัดนี้คุณหมอช่วยซ่อมรถหน่อย วันนี้ผมจะได้มาเจอกับทุกท่านไหมครับ
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่มีทางหรอกครับ เหมือนกันวันนี้เนี่ย ทำไมเคยเห็นร้านอาหารไหม อยู่ข้ามเขาไปสองลูกเข้าซอยไปอีกสิบซอยหลายโค้งเลยทีเดียวคนยังแน่นนะครับ สื่อทุกอย่างวิ่งตามเข้าไปครับทีวีทุกช่องวิ่งตามเข้าไปโพสโซเชียลกระหน่ำ summer sale วันอาทิตย์ที่จอดรถยังไม่มีอยู่ลึกมากเลยครับแต่คนก็ตามไปนะครับ เพราะอะไรครับ รู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่ จ่ายไปอร่อยมากๆเลยตาตึงหัวใจเลยทีเดียว ประเภทที่เรียกว่าไม่ว่าใครก็ต้องไปกินถ้าอย่างนี้เก็บเกี่ยวตลอดชีวิตไหมฮะ
ตลอด
แล้วทำไมเขาถึงทำอร่อยฮะเพราะมีสูตรครับ
สูตรใครสูตรมันค่ะ
มันเป็นสูตรไง
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีสูตรผมทำสำเร็จมาแล้วผมมีสูตรว่าทำแบบนี้แล้วสำเร็จ แกล้งเชื่อก็ได้ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดหรอกแล้วลองมาร่วมงานกันดู แต่ขอนิดเดียวท่านจะต้องเป็นคนที่ใช่และชัดนะครับ ถึงจะทำเร็วๆ เพราะฉะนั้นเครือข่ายไม่ต้องวิ่งไล่จับคนให้เหนื่อยแค่คัดคนมา มีเงินมากมีเงินน้อยไม่สำคัญเท่ามีความคิดที่ถูกต้องไหม และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า อย่างการทำธุรกิจขายให้สำเร็จมันก็ต้องมีสูตรเหมือนกัน จะไม่มีการปล่อยให้นักขายไปเดินสเปซสปาขายเช้ายันค่ำ recruit คนจนวิ่งเข้าหน้าบ้านลูกค้าออกหลังบ้านหนีปีนออกจากทางหน้าต่างไม่เอาครับ เพราะฉะนั้นพร้อมมิตรเรามีอะไรครับโรงเรียนสอนธุรกิจ วันนี้นะครับอยากจะบอกพวกเราทุกคนตรงนี้เลยนะครับทุกท่านผู้นำความสำเร็จของพร้อมมิตรเหมือนกับการที่เรามีรหัสเปิดตู้เซฟ ตู้เซฟตอนนี้หลักมาตรฐานเลยธรรมชาติมีตัวเลขอยู่สามตัว แล้วแต่จะเซต ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า อะไรก็ได้คือเซตขึ้นมาเรามาสามารถป้อนเข้าไปได้เนาะ แต่เวลาเปิดต้องตัวเลขที่ป้อนต้องตรงไหม
ตรง
ตรงนะ ประตูที่หนึ่งตรงเลขที่หนึ่งตรง เลขที่สองก็ตรง เลขที่สามก็ตรง เอียงนิดนึงมันเปิดให้ไหม
ไม่เปิด
ไม่
มันต้องตรงไหม
ตรง
ตรง
ตรงตรงตัวเลขสามตัวสามชุด วันนี้บริษัทเราเนี่ย อีกหนึ่งเดือนเนี่ยจะครบสามปีแล้ว มันมีรหัสเปิดตู้เซฟอยู่ แล้วมันมีแล้วด้วย เพียงแค่ท่านเอาตัวเองมาเรียนรู้ว่ามันจะเรียนรู้อย่างไร ในขั้นตอนไม่ได้ยาก ตัวเลขที่หนึ่งเปรียบเหมือนบริษัทชัดเจนแล้ว นู่นนี่นั่นท่านเข้ามาในออนไลน์ท่านฟัง ตัวเลขที่สองคือสินค้าเยี่ยมมาก ใช้แล้วประทับใจเห็นผลซื้อต่อ กินกาแฟของเราแล้วเลิกกินทุกยี่ห้อในตลาด ไม่ใช่โจมตียี่ห้ออื่นว่าไม่ดี อ่ะตบมือครับ ลองดูก่อนก็ได้ กินกาแฟของพร้อมมิตร แล้วท่านจะเชิญกาแฟอื่นออกจากบ้านหมดเลย เหลือแต่พร้อมมิตร ต้องลอง กินแล้วสุขภาพดี เงินวิ่งเข้ามาดีไหมครับ
ดี
นี่คือตัวเลขตัวที่สองสินค้าดี
ดี
สาม แผนถูกต้องตามกฎหมายจ่ายได้ตามที่ได้เขียนยื่นสคบไปแล้ว ทุกท่านครับ นี่คือรหัสเปิดตู้เซฟพร้อมมิตร แต่ไม่มีใครจะมาเปิดให้ท่านได้ แต่ท่านจะต้องออกแรงเปิดได้ไหมครับ สักนิดหนึ่งหมุน คนจะประสบความสำเร็จทุกอย่างมันต้องอยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมครับ แรงสั่นสะเทือนต้องเกิดที่ตรงนี้ครับนะครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าพร้อมมิตรดีมากแผนดีมาก ทุกอย่างลงตัวแล้ว เรามาเปิดภาคอีสานเราต้องการผู้นำไม่เยอะเลย แต่เราต้องการคนที่